แป้งเปีย แป้งเปียอยู่ไหนเร็วกำลังสนุกเลยเนี่ย โธ่รายการแบบสะดุดนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า สัญญาณเมื่อกี้ไม่รู้ของผมแล้วมั้งน่าจะไม่ดีเมื่อกี้กระตุกกระตุกค้างค้างกระแรกกระแรกแม่ขาดตอนกันเลยกำลังสนุกเลย สวัสดีครับทุกคนผมสบายดีนะครับ อ้าวเตย เตย love all around เธอเป็นแฟนคลับของรายการฉันใช่ไหม ฮะเธอพูดมาตามตรง เธอไปเรียกพี่สาวของเธอมาดูด้วยเดี๋ยวนี้เลยนะ แป้งเปียเธออยู่ไหนแป้งเปีย เธอกด request เข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เร็ว เชียงรายฝนตกกรุงเทพก็ฝนตกนะครับวันนี้ แป้งเปีย แล้วฉันรอเธออยู่นะ ไหนเนี่ย หาก่อน search ก็ไม่ได้ ถามหน่อยดีกว่ามีใครเคยดู Inception มั่ง Inception เมื่อกี้ดูใช่ไหมครับจริงก็จากนั้นแล้วอันนี้ดูอีกรอบหนึ่ง คิดว่าตอนจบนี่ ไอ้ลูกข่างนี่มันจะหยุดหมุนไหม ใครได้ดูบ้าง แบงค์เปียเขาจะหนีไปเฉยๆไม่ได้นะ
รีวิวเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พี่ Sandee จะมารีวิวคุณโอ๋ ภัคจีรานะคะ
เชิญรอย
อะไรเดีย คุณโอชอบใส่บิกินี่ถ่ายรูปค่ะ
<laughs> แล้วอะไรอีก
แล้วทำไมผมดูน่าโอ้ my god ดูผมหนูสินะบอย
แล้วไงเร็วทุกคนรอฟังอยู่นะเธอรีวิวแม่ของเธอเร็ว
แล้วก็ แม่ก็ชอบทำท่านี้ แล้ว
แล้วอะไรอีก
อะไรล่ะ
ปกติอยู่บ้าน
แล้วแม่ก็ชอบนั่งชิงช้าอยากตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับแม่
แล้ว
ทำไมอ่ะแม่ชอบอะไรแม่ชอบอะไร
ปกติอยู่บ้าน ปกติอยู่บ้านคุณโอ
แล้วแม่ก็
ปกติอยู่บ้านเนี่ยคุณโอเขาชอบให้เราทำอะไรบ้าง
ชอบให้เรา อะไรชอบให้เราทำกันบ้าน
หรอแล้วเรารู้สึกยังไง
เรารู้สึกเบื่อ
<laughs> แล้วเราบอก เราบอกคุณโอไปว่าอะไร
เขาก็รู้อยู่แล้วป่าว่าเบื่อคือแบบ I'm always bored so
อ๋อ always world bro.
แสนดีอย่าพูดภาษาอังกฤษขอร้อง
Where you from? Where you from, bro? Where you from?
Sandee where you from?
Where you from?
Sandee ลูก Sandee ยังรีวิวคุณโอไม่หมดเลยนะเนี่ยคนรอฟังเนี่ยเขาบอกว่ารีวิวคุณโอหน่อย คุณโอชอบบ่นอะไรมั่ง
แล้วคุณโอเขา อะไรเดีย
โอตุย
คุณโอเขาชอบบ่นอะไรเราบ้าง
มีอะไรบ้างอะ ตุยเหรอตุย
ตุยเหรอ คุณโอชอบบ่นอะไรเราบ้าง
ฮะ
คุณโอเขาชอบบ่นอะไรเราบ้าง
บทเหรอบท
บ่นบ่นบ่น
บทคือ
บ่นบ่น
บ่น
บอบ่นบ่นบ่น บ่นเรื่องว่าตัวเองอ้วนมาก
<laughs> บ่นตัวเองเหรอ
อือหือเพราะว่าโอ๊ยอ้วนมากโอ๊ยอ้วนมาก
พอแล้วนะบอย พอ
เขาก็จะบอกเขาถามเขาจะนะเขาอยากรู้เรื่องแม่
สุดยอดเลยแสนดีเธอเอาไปเลย10 คะแนนเลยนะฉันให้เธอ10 คะแนนวันนี้
มาคือว่าน้าบอยทำเอฟเฟกต์ยังไงน้าบอย search เหรอ search เอฟเฟกต์เหรอ
มันเป็นพรสวรรค์ you know gift my gift you know my gift from God you know
From God where is my หนูทำ
ไม่แสนดีคุยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วพอแล้วนะแม่ไม่ให้คุยแล้ว
อันนี้ ได้วันหนึ่ง มาเขาบอกว่า
โตขึ้นเป็นสาวจะคุยกับผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้นะลูก
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
<laughs> เราจะมาคุยกับเขาก่อนไม่ได้นะลูก
ทำไมอ่ะ
แต่คุยกับเจ๊บอยได้นะคุยกับเจได้
อ้าวเรา เออใช
คุย่กับเจบอยได
ใช้่
คุยกับเจบอยได้ไงเข้าใจไหม
เราห้ามไลฟ์กับผู้ชายก่อนนะลูก
ถูกต้องแต่ว่าอันนี้คือเจเข้าใจไหมคุยกับเจได้
พรสวรรค์อะ
แต่ว่าลุงบอยอ่ะอยากจะรู้อีก
รู้ว่าอะไร
เจ๊บอยอยากรู้อีกว่าเวลาอยู่บ้านเนี่ย
So
คุณโอ๋ ภัคจีราเขาบ่นอะไรอีก
เขาบ่นว่าอะไร เขาบ่นว่า โอ๊ยโควิดอีกแล้วเหรอ
<laughs> อะไรอีกอะไรอีกเธอพูดมาให้หมดนะ
วันนี้ติดกี่คน
ทำท่าด้วย ทำท่าด้วยทำท่าด้วย โอ๊ย
วันนี้ติดกี่คนพี่เฟียส
<laughs> อ๋อถามพี่เฟียสเหรอถามพี่เฟียสเหรอ อ๋อถามคุณพ่อถามคุณพ่อ
แล้วก็ชอบทำท่าเนี้ย
เต้นเหรอเต้นเหรอ
เป็นท่าอะไรก็ไม่รู้ท่าเนี้ย
แล้วคุณพ่อ บ่นแม่กลับไหมคุณพ่อบ่นแม่ไหม
พ่อเขาบอกว่าแบบไม่รู้ว่าพ่อเขาก็ตอบคำถามเนี่ยหนูก็ไม่บอกหนูก็ไม่รู้ว่าแบบ ติดกี่คนเพราะหนูไม่ได้ฟังข่าวเพราะหนูไม่แคร์
หนูแล้วเวลาที่คุณแม่บ่นอ่ะเวลาคุณแม่บ่นอ่ะ
อือหือ
แล้วคุณพ่อทำหน้าแบบเบื่อเบื่อหน่ายไหม คุณพ่อ
นะบอย พอ นะบอย
แม่แบบนะบอย
แล้วเอา
ก็หนูบอยเขาอยากรู้ว่า เขาจะบอกเขาเองหรือเปล่าล่ะ บอกเจ๊บอยเองสิ
ดีมากแสนดีเธอทำดีมากแสนดีเธอพูดฉันสิ ว่าแม่ของเธอนินทาอะไรฉันบ้างเวลาฉันไม่อยู่นินทาอะไรฉันบ้าง
นะบอยชอบทำหน้าน่าเกลียดน่าเกลียดในไลฟ์
<laughs> แล้วเธออ่ะ เธอต้องเลิกพูดแล้วนะว่าฉันน่ะขายไส้กรอกเพราะฉันไม่ได้ขายไส้กรอกนานแล้วเข้าใจไหม
โปสเตอร์มันยังติดอยู่ข้างถนนนะคะ
ไม่มีแล้วฉันไม่ได้ขายไส้กรอกนานแล้วนะเธอ
ยังมีอยู่เลย
ฉันเลิกขายแล้วจ้ะ
ก็มันก็ยังติดอยู่ในหัวสมองอยู่
เดี๋ยวนี้ฉันขายอย่างอื่น
นะบอยขายไส้กรอก เขาก็จะแบบนะบอยแล้วหนูก็จะแบบนะบอยไหนเขาก็บอกว่านะบอยใส่ไข่ไส้กรอกไงจ้าแสนดี
ก็เลยจำได้เลยเหรอ
อือหือ
แสนดีแล้วเดี๋ยวสมมติถ้าเกิดว่าแสนดีเจอน้าบอยข้างนอกอ่ะเจอตัวจริงอ่ะแสนดีก็จะไม่คุยกับน้าบอยอีกเวลาเจอตัวจริงทีไรแสนดีไม่เห็นคุยกับน้าบอยเลย
จริง
ฮะ
จริง
โอ้ยตอนนั้นหนูก็ประมาณ4 ขวบป่ะแม่หนูยังอายทุกคนอยู่ป่ะ
โอ้โห
เอาแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะ
ก็
ก็อายอยู่ดี
ถ้าฉันเจอเธอเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะบอกว่าให้เธอรีวิวคุณโอต่อหน้าฉัน ฉันอยากรู้ ได้ไหม
ได้แล้วหนูก็จะแบบเจ๊บอย
โอเคเลยเธอเมื่อวานเธอดูเปล่าที่มีชื่อคนชื่อพี่แพรวอ่ะ พี่แพรวแฟนคลับ
ใครคือแพลว
เธออยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไลฟ์กับเขาให้เธอดู
โอเค
ใครคือพี่แพลว
ก็นี่ไงเดี๋ยวระวังหูจากนะบอยให้คนอื่นคุยบ้าง
เขา send request เหรอ
ใช่
โอเค
bye bye นะบอยสวัสดีก่อน
งั้นพรุ่งนี้ เรามาคุยกันใหม่นะ
โอเคตอนแรกกี่ทุ่มคะคุณบอย
โอ้โห
ประมาณ 2-3 ทุ่มนี่แหละจ้ะ แต่ว่า
โอเคค่ะเจ๊บ๊ายบาย
ก่อนไปเธอฉันอยากให้เธออะ รีวิวคุณโอ๋ยสักหนึ่งอย่างก่อนไปในการทิ้งท้าย
บอย
โอเคมา
พอแล้ว อ่ะ
ได้
อะไรดีอะ แม่เขาชอบหัวเราะอย่างเงี้ย
<laughs>
แม่หัวเราะอย่างนั้นจริงๆแม่หัวเราะอย่างเงี้ย
พอพอพอ
ไม่ เราตอนเขาหัวเราะเขาหน้าอย่างเงี้ย
พี่โอ
เขาหน้าอย่างเงี้ย
พี่โอ
แบบน่ากลัวมากเลย
ขา
พี่โอพี่โอพี่โอ พี่โอดีใจไหมที่แสนดีแบบว่าเขาจริงใจกับพี่โอขนาด
ดูหน้าเขาดิดูหน้าเขาตอนนี้ดิหน้าเหมือนไหมดูดิ
ไม่
เขาหน้าอย่างเงี้ย
ต้องคลานไปแล้วบอกนะบอยบ๊ายบาย
แสนดี แสนดีสุดยอดเลย แสนดีเป็นหลานสาว number one ของน้าบอยรักมาก
มันมืดแล้วอะ
ไม่ไฟฉายแม่ทำไม่เป็นด้วย
โอเคโอเคงั้น
แม่ bye bye
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่โอสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye
เจ๊บอย
บ๊ายบายจ้า Sandee
บ๊ายบายค่ะเจ๊บอย
จัง
บาย
เกินเวลาอีกแล้วเนี่ย เกินเวลาอีกแล้วเธอ มีเรื่องให้คุยทุกวันรอย
กู
มาแล้ว
ว่ามึงใส่ฟิลเตอร์เยอะไป
ไม่ใช่ฉันเปลี่ยนเครื่องแล้วจ้ะ
<laughs>
อีอเล็กไปไหนเนี่ย พลอยแต่พลอยใส่พลอยคิดมากไปเอง สงสัยพลอยคิดมากไปเอง
อะไรวะ
แต่วันนี้ตอนแรกใครเสียงหาย ได้ยินบ้าทุกคน
เฮ้ยได้ยินกูได้ยิน
ได้ยินว่า แล้ววันนี้คือกูอ่ะนึกว่าจะแบบ ถ่ายไอ้นึกว่าจะแบบอเล็กมึงกด request เด้
นี่ไงมันมาอยู่เนี่ย
คือวันนี้กูนึกว่าจะไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวไอ้ห่า
กูคิดอยู่แล้วล่ะ
แพรวแพรวโทษทีไม่ใช่พลอยอเล็กมึงเรียกกูบอยเดี๋ยวได้ไงมึงเรียกกูพี่บอยอยู่นี้ อ๋อเวลาไลฟ์พร้อมกัน4คนมันจะค้างนิดนึง แต่เมื่อวานก็ไม่ค้างนะ
ดีแล้วมึงเปลี่ยนเครื่องยัง
เปลี่ยนเครื่องแล้วตอนนี้ ไหนอเล็กไม่กดรับอ่ะ
request ไม่ได้อ่ะมันบอก
งั้นกูอะไรมึงออกก่อน ก็ cancel ไปแล้วนะ cancel มันไปแล้ว มันกด request มาเซ ปั้นจันมาทุกคน
กูเห็นมันไปตีกอล์ฟไอ้ปั้นนะ มันบอกว่ามีแต่ลุง มึงเขี่ยมันออกไป
กูเรียกเข้ามาแล้ว
จากการดูไลฟ์ดิ
ปั้นจันมึงอย่าเพิ่งไปไหน
<laughs>
เดี๋ยวก่อนผมหาแอปหล่อๆก่อน
ไอ้เล็กไปไหนไม่รู้ละไอ้ปั้นแล้วมึงไปตีกอล์ฟที่ไหนเนี่ย
ไม่ผมมากักตัวอยู่นครนายก
อ๋อ กูเห็นมึงตีกอล์ฟไอ้ปั้น
ไม่มันเป็นที่แบบ quarantine ของนักกอล์ฟเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ผมกลับพรุ่งนี้แล้วเพราะว่าผมพรุ่งนี้ผมกลับไปตรวจแล้วก็ผมก็กลับไปอยู่บ้านเลย
เสียงมึงเหมือนแบบเหมือนเจ็บคอนะปั้น
ทุเรศ
เออใช่ป่ะ
ผมรู้สึกว่าพอกักตัวแล้วผมรู้สึกไม่ป่วยว่ะ
อ่ะ
จริงๆเฮี้ยหูอื้อพอหูอื้อหน่อยก็แบบเฮี้ยเดินไปสแกนอีกแล้วกูไข้ขึ้นมาวะ
เออมึงกลืนน้ำลายบ่อยป่ะกลืนน้ำลายป่ะแบบเช็คป่ะเช็ค
ไม่ผมไม่ไอผมไม่เป็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อแต่เสียงมึงไม่ปกติอ่ะอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะ
พี่เนี่ยนะนับวันยิ่งแก่ปากก็ยิ่งห้อยเหมือนพี่บอยนะ
พี่เก๋ ปากกูไม่เคยห้อยนะ
ใช่ไหมเลิกเกานมก็ดีแล้วเลิกเกานม
ปากมันใหญ่
อเล็กไม่รับอ่ะทำไมเล็กไม่รับวะ
พี่ไปเอาเด็ก เด็กไม่มีสัมมาคารวะเข้ามาไหม
ไอ้บอยเอาแพลวมาเอาแพลวมา
เดี๋ยวดิ แม่งค้างอีกแล้วอ่ะไม่ได้แล้ว
มึงกระจอกว่ะวันเนี้ยมึงไม่ top form เลยว่ะ
ไม่ใช่พอมันเรียกเยอะๆอ่ะมันแบบ พอเรียกก็เยอะอ่ะมันพังเว้ย
มึงนั่งตรงไม่ตรงที่เมื่อวาน
ที่เดิมกูอยู่กูไม่ไปไหนเลยอยู่ที่เตียงกูเนี่ย
พงแพรอะไร
มาอะไรเรียก
แพรอะไร
ยาย ยายสวัสดี
บ้านอยู่ไหนเนี่ยเร็ว
เมื่อวานเธอ เมื่อวานเธอได้คุยกับแพรวใช่ไหม
บ้าน แดกเหล้ากันเร็ว ฮะ
พี่แปมปั้นเลิกกินเหล้าแล้วพี่แปม
ไม่หนุกเลยอ่ะฉันผิดหวังกับเธอมาก
ป่วยปะเนี่ยทำไมดู
อะไร
ป่วยเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ผอมลงปะเนี่ย
เออ
หรอผอมลงเหรอ
เป็นเอดส์เหรอ
เดี๋ยว
เขาบอกว่าโควิด
ช่วงนี้ฉันตีเทนนิสหนักจ้ะ
จะเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะถ้าเราเป็นเอดส์
พี่เดียวไอ้นั่นไงเล็กมาแล้วงั้นฉันไปแล้วฉันไปดูฉันแค่จะบอกว่าพวกเธอช่วยบอกให้เขาไปดูทอล์กกระเทยกันบางทีแต่เขาเบื่อเธอแล้วว่ะ
อ๋อไปดูท็อกกระเทยเร็วทุกคน
เออ ฉันจะมาโปรโมทรายการฉันเท่านั้นแหละ เป็น
อ๋อ
ไม่
สุดท้ายละ
แต่ว่าเมื่อวานแพรวบอกว่าจะดูทอล์กพุทโธ
ปวดหัวหมดเลยรายการทอล์กพุทโธอ่ะเธอทำไมอ่ะจะมาถึงรายการทอล์กพุทโธอ่ะเธอ
ฝาก ติดตามรายการค่าน้ำนมในช่อง YouTube ด้วยนะครับผมกำลังกลับมาทำกับพิชกาชัยแล้วครับ